ดีครับพี่น้องพี่บุญมังสาหารครับ โดนโดนได้พ่อเอา
ขอบพระคุณมากครับที่จะให้ทิปพวกเราครับผมนะฮะเออเจ้ามาโมทนาน้อมเป็นปัจจัยสี่สิบบาท
พี่พี่พี่
เขาเจ้าให้ไฟเขาเจ้าให้ไฟ
พี่พี่
เออก็ให้มึงนั่นละปอบ
เออเออฟังทั้งบุญยี่สิบบาทเพื่อนให้ค่าหัวอาหาร
เออ ขอให้คิ้วคาดคงเหมือนดังขั้นสอนนะคนตางอนงามหลับเลิศวีไหลบะเลยมอีหล่าเอ้ยขอให้คิ้วงามเด้อล่ะเด้อเอาแบ่งลอยมานี่หนางามเด้อล่ะ อ่ะโอเคนะครับ
ย่องกินเอาก็เป็นเนาะ
ขอให้ย้อนรอยถอยหลังไปหาน้องเขาสักประมาณยี่สิบล้านบาท
ครับผม
แม่จ๋าถ้าน้องเขาอยากเป็นเศรษฐีเหมือนในอนาคตปล่อยมาอีกสี่ร้อยสวยเลย
เออ
เราก็จะรวบรวมจตุปัจจัยไทยธรรมนะฮะ เออแฟนคลับหลายครั้งเนาะ
เออ
บักรอใหญ่เอ้ย มันรอคักเนาะเจ้าเนาะ
เออเอาไอ้ความรอมันต่างกัน
แต่ง แต่ง แบบนี้เนี่ย เออ
อาถ่ายรูปให้มันแล้วสัก ปี <coughs> วัดของเรานะครับแขกผู้สูงเกียรติเราจะปิดทองฟังคุณแม่จ๋าเชิญครับ
อ่ะ
คุณแม่มาแล้วคุณแม่มาแล้ว
เออ โอ้
เอาคือพอท่านปิดท้องอยู่
คุณแม่จ๋า เออคุณแม่จ๋านะครับ
ขอบคุณคุณแม่มากครับ
อาสี สีภาพรววอนแวนวิเศษอาดีเลกเตคุณแม่ดูกระเป๋าตังค์ว่าเหลือเท่าไหร่ด้วยนะฮะ อาดิเลกเตโชมือนี้เป็นมือสันวันดีวันดีทีวิมุตตโชควันไล่ทุกโศกและโลคาว่ามาเยอะกว่านะเออ
โอ้ยเจ้ามาเอิ้นเอาขวนผู้ใดเขาเจ้ามามวนได้เดี๋ยวนี้ไม่ได้มาเอิ้นเอาขวนคนได้เดี๋ยวนี้
เอาเอื้อนขวนมันก็เอื้อนมวนทั่วสิเอื้อนแบบลำซิ่งสบ
เออ
เอาเด้อละผู้นี้ละแม่เอาเด้อผู้นี้ละพ่ออันว่าขวัญละอยู่ทองนะอยู่สารพร้อมนั่นมานี่พร้อมกันอันนั้นนี่อันนั้น
โอ้ยเนาะ
เห็นไปทัวร์เนาะเจ้านี่เนาะโอ้ย ฝากไปน้ำครับตอนนี้นะครับวงสาวน้อยแพงมือนี้เล่นอยู่
อยู่ใส่เกาะ
มุกดาหาร
มุกดาหารเออ
นะครับมือนี้วงอีกฝากไว้น้ำอีกหนึ่งวงนะครับซึ่งเป็นผู้บริหารโดยผมนะครับแล้วก็ตอนนี้ถ่ายหนังเสร็จแล้วสาวน้อยแพงเห็นหนังเรื่องหนังครับ
แมน เออครับผม
เห็นบ่ หนังเรื่องเรื่องเรื่องหยังก่อนครับ
เออ
ฉายวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคม
โอ้ยสายมือไหนกะย่าหัวมันถอบกูบ่ได้เล่น
นั่น
หาต้มมึงเอาบักซ่องไปเล่นแทนกูบ่ได้ไหม จะไล่อัปปีเลยเลย
เออเจ้าไปทะเลภาคสองว่าเจ้าไปทะเลภาคสอง
ภาคสองกูขี่นะภาคหนึ่งกูก็บ่ได้เล่น โอ้โหมันสิไปรอดหรือบ่รอดความหวังเพิ่นน่ะห้าร้อยล้านพันล้านบักปอบห้าร้อยบาทมันได้
อ่า
พี่น้องเพิ่นก็สิบ่ทิมกันดอกเนาะ
คนไหนครับ
หนังอีสานลูกอีสานเลือดอีสานนะครับ
ครับผม
รวมทุนร่วม ยี่สิบห้า
แมน
ล้านบาทนะครับฝากไว้นำผู้เฒ่าสิเขาโรงหนังบัดนี้เด้เนาะบัดนี้เนาะเป็นบ่
แมนครับผม ผู้เฒ่าผู้ผู้เฒ่าเขาหยังก่อ
เขาโรงหนัง
เขาลงศพหรือเขาลง
เขาโรงหนัง เขาโรงหนังนะครับนี่เด้ อยู่โลตัสก็มีนะครับโรงหนังเมเจอร์นะครับ
ว่า เออโลตัสเห็นโลตัสต้องเพลงนี้เลย
เพลงไหน
อ่า
On the dark ditch highway Going to my hell
แปลว่าอย่าง
What's the smell of Kalitash Rice not Korea
เออ
อาร์ตเพลงพลังแปลให้ฟังนะแม่แปลให้ฟังนะแม่เทระวัก
ท่อนแรกครับแม่จ๋า On the dark ditch highway
แปลว่า
แปลว่า
ค่ำคืนเดือนมืดบนถนนไฮเวย์ Going to my hair
แปลว่า
บรรยากาศสายลมที่เย็นสบายๆท่อนที่สาม
เออ
Was smell สคลีตาช
แปลว่าอะไร
เขาอุ้มแมวเข้าในโลตัส
โอ้ย
เนี่ยโลตัสข้างๆเนี่ยอ่ะเราจะปิดทองฝังลูกนิมิตสักหน่อยไหมฮะ
ปิดท้องฟังเลยผิดได้เยอะบัด
ไม่หาให้ถีบปาก เราจะปิดทองฝังลูกนิมิตครับแขกผู้มีเกียรติลูกนิมิตเจรไนพุทธาภิเษกเรียบร้อยแล้วคุณแม่จ๋าเล่เข้ามามาปิดทองฝังลูกนิมิตทางวัดของเรานะครับวัดในพิบูลมังสาหารก็มีหลายวัดเราจะเอาลูกนิมิตหยกที่มาจากพม่ามาตั้งแบบตะการตานะครับพ่อแม่พี่น้อง
เออ
ให้คนมาปิดทอง
ครับ
เออ
มาตัดหวาย
ขอบคุณสำหรับคุณแม่เด้อมาตาบันน่ะน่าแก่บอกเพิ่นเอาเอาเอาบักแตงโมมาฝากเนาะแตงโมหวานหวาน
เราจะนิมนต์ อาราธนานิมนต์ มา ลูกนิมิตของเราหลวงพ่อของเราหลวงพ่อของเรา
แตงโมหวานหวานแดงๆเนาะขอบคุณหลายๆ
หลวงพ่อของเราก็แดงแดง อะไรวะใครพูดอะไรวะเมื่อกี้เนี่ย ปิดทองฝังลูกนิมิตปีนี้เราจัดใหญ่มากครับแขกผู้สูงเกียรติ
อ่ะเลขเข้ามาครับเลขเข้ามา
หลวงปู่ของเราพระเดชพระคุณจะมานั่งปรกบูชาธรรมบูชาเทพ
นะครับเงาะของเราครับเงาะของเรา ขายไม่แพงครับเงาะของเราสามโลสิบนะฮะ
ให้มีความสุขความเจริญ
เงาะของเราสามโลสิบครับผม
เราเข้าวัดเข้าวาทำบุญสุนทาน
เน้นเน้นนะสามโลสิบครับผม
นะ ลูกนิมิตของเราสิบโลสาม มาขายมาขายอยู่ฝั่งนี้เลยไม่มีสมาธิขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกคนมาปิดทองฝังลูกนิมิต
เงาะของเรานะครับบอกตามตรงเลยนะฮะเงาะของเราครับหวานล่อนกรอบนะฮะเงาะของเราหวานล่อนกรอบหวานล่อนกรอบครับผม
วัดในพิบูลมังสาหารของเราแล้วก็กระจายไปทำบุญสุนทานและหลายเรื่องและหลายลางหลวง
หวานล่อนกรอบหวานล่อนกรอบ
หลวงพ่อของเราหลวงพ่อของเราก็หวานร่อนกรอบเหมือนกัน แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่พระเดชพระคุณมีอะไรจะมาถามผมไหม
โอ้ย โอ้ยพอพอแล้วพอแล้วฝากไว้น้ำนะครับปีนี้พญาเง่านะครับมาสังกัดกับ
โอ้ครับผม
สาวน้อยเพื่อนแพงกับสาวน้อยรับเพื่อนโชว์พี่น้องมีการมีงานจ้างได้ นะครับส่วนมากเราสิก็คือสู้ขวนหนักตัวพี่น้องครับผู้ใดมีลูกมีหลานบวชเนาะ
ครับผมสวัสดีครับขอฝาก
เออ เอา
ขอฝากตัวให้คุณพ่อคุณแม่ได้เรียกใช้ในการบายสีสู่ขวัญนาค
แม่นครับ
สู่ขวัญอะไรก็นี่แฟนคลับผมมาแล้วนะฮะ
กับงานทั่วไป
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณครับ
มาครับผมโอ้โอ้
โอ้ว่ามันสิบ่ได้เว้ยเออใจเย็นใจเย็นเออ อุ้ยเนาะ
คือ ถือว่าเป็นคนเข้าใจเล่น
เห็นไหม
ท่านครับท่านครับ ท่านครับ
ไม่ยังตีให้ยังเนี่ย
วันยีราฟกระโดดไว้ไหมยัง
ว่าคุณมีปัญหาอะไรจะถามผมไหมโจ
ผมไม่ถามแล้ว เออเออ
ท่านมกทายกครับ
เออขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกัน
โอ้อย่าเฝ้าถามสักก่อนพี่น้องอยากฟังปัญหาโอ้ถามมาโลด
ถามอีก เออ เออ
ถามยังก็ถามมาไม่หาให้ถีบปาก
อ่า
เอาดิ
อ้าวถามมา
โอ้ย
ตลกพ่อมานัดกันบนเวที
อันนี้เขานัดกันว่าเป็นอย่างนี้นะ อุ้ย
ขอบคุณมามีไข่ก่อนขอบคุณมามีน้ำ
เอาไปบะหมี่
เอาขอบคุณค่ะ
มะหมี่ครับผมมะหมี่ครับ
มามีมามีมามี
อุ้ยเนาะ
มามีอยู่ต่างประเทศ
ขอกราบแทบง่ามไข่ของมะหมี่นะครับ
ผู้ยิ่งผู้ยิ่ง
ว่าผู้หญิงขอกราบแทบเง่านมของมะหมี่นะครับผม
ขอบคุณพี่น้องบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงที่ให้กำลังใจด้วย
ครับผมบัตรทุกใบโอ้คุณเป็นคนเจ้าบทเจ้ากรนะฮะ
ใช่
บัตรทุกใบท่านพี่น้องที่เคารพที่ซื้อพวกเราเดี๋ยวเดี๋ยวให้นางงามผ่านหน้าเวทีก่อน น้องสาวจ๋า
นี่เห็นบอเบิ้งตัวอย่าง
เพิ่นเอาติปมาให้
เพิ่นสิให้ให้เงินผู้ใดเพิ่นกับเมืองหน้าเมืองตาอยู่เด้ขอบคุณหลายๆครับ
โอเคครับนะครับ น้องสาว น้องสาวขอบพระ
นี่เห็นบ่เพิ่นเมืองหน้าเมืองตาอยู่ผู้ใดเป็นตาให้นะ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆลำลำด้วยๆเด้อ
ขอบพระคุณน้องสาวจ๋านะครับนี่คืออ่าถ้าให้ไม่ครบรับรองหำโป่งแน่นอน
เอ้ย
ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันเนาะฝากไว้น้ำสาวน้อยลำเพลินโชว์มีการมีงานลงกระดูกกันนา
ครับผมครับ
นะครับตอนนี้ลอยก็คิวงานแล้วนะครับขอบคุณทุกเจ้าภาพกันแล้วกันส่งต่อให้กับการแสดงชุดต่อไปผมโจมยมนินทร์ครับ
โอ้โห นะครับผม ผมยาวแบบบ้านแผงครับผม
ขอบคุณนะคร
ครับ
สวัส
ั
ขอบคุณครับ
ดีครั
บ
บสวัสดีครับ
เมดเล่ลำเพลินเอกลักษณ์ของลูกหลานสาวน้อยลำเพลินโชว์ มอบความสุขให้กับพี่น้องลำเพลินมาแล้ว
พี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าฟังลำเพลินแล้วมันเสวิร์หัวใจ เอาฟ้อนพี่น้องฟ้อน ลำเพลินมาแล้วเสียงเจ้าเจ้าของหมอลำเพลินลำเพลินมาแล้วเสียงเจ้าเจ้าของหมอลำเพลินบอกเคยห่างเหินสวัสดิ์ลำเพลินไทยเฮาอีสานขอฝากผลงานในชาวอีสานช่วยเป็นแรงใจให้ชาวอีสาน ช่วย เป็นแรงใจ ขอเสียง สาววงลำเพลินหน่อยแล้ว โอ้ยเด้นายมามาแล้วลำเพลินวงใหญ่มามาแล้วลำเพลินวงใหญ่ฝากชูใจพี่น้องมาลำมาลองกับแฟนทุกเขตแฟนละเคยสมใจหนุนทุกเขตแฟนเคยสมใจหนุนเป็นพระคุณเนื้อหลายบอกเคยลืมเจ้า สาวน้อยลำเพลินโชว์ที่มาโกโก้ทั้งเฮาทั้งเสิร์นสาวน้อยลำเพลินโชว์ที่มาโกโก้ทั้งเฮาทั้งเสิร์นส่งเสริมลำเพลินบ่อยห่างเหินอีสานบ้านเฮาฝากเสียงก่อนเว้าให้พี่น้องเฮาเมตตาปราณีให้พี่น้องเฮา เมตตาปราณี โอ้ยได้นายมาปีนี้ผลงานดีกว่าเก่ามาปีนี้ผลงานดีกว่าเก่าสมกับเงินปู่เจ้าไปจางว่ามายังลำนาคุณค่าการแสดงยังลำนาคุณค่าการแสดงสาวหน่อยลำมาโชว์ไอ้ซอยกันเชียร์ไว้ สาวน้อยลำเพลินโชว์ที่มาโกโก้ทั้งเฮาทั้งเสิร์นสาวน้อยลำเพลินโชว์ที่มาโกโก้ทั้งเฮาทั้งเสิร์นส่งเสริมลำเพลินบ่ให้ห่างเหินอีสานบ้านเฮาฝากเสียงวอนเว้าให้พี่น้องเฮาเมตตาปราณีให้พี่น้องเฮา เมตตาปราณี โอ้ยเด้นายมาปีนี้ผลงานดีกว่าเก่ามาปีนี้ผลงานดีกว่าเก่าสมกับเงินปู่เจ้าไปจางว่ามายังลำนาคุณค่าการแสดงยังลำนาคุณค่าการแสดงสาวหน่อยลำมันโชว์ไอ้ซอยกันเชียร์ไว้ซอยกันเออ เชียร์ไว้ ขอบคุณครับ
ปอมแปมปฏิพรสาวหน่อยลำเพื่อโชว์สวัสดีค่ะ โอ้คาถานิยมเสกมนต์ไปคมหัวใจคนจร อย่าเป็นอันกินอันนอน อย่าเป็นอันกินอันนอนคมใจคนจรให้กลับเมืองร้อยเกิดฝากใจกับเสียงลำเพลินสาวเมืองร้อยเกิดลูกพ่อพระลานชัย เสียงนี้ไม่ใช่เสียงใคร แต่ไอ้นั่นไงส่งตามสายลม โอ้ยเด้ชายเสียงมาปานมาตามลมเลยลองเสียงขนองดังบางบ่เห็นหน้ากระซังกระสายลมเสาคืนคืนลาลาใจฟังไกลไกลไกลกระซังเสียงหวานฟ้าสิกเกตแทนหัวน้ำตาลหวานซอยใจดวงน้อยย้ำได้ฟังเสียงความใจน้องห้ามบ่นอนก็หัวคิวพ่อใหญ่นี่นาเพจ้าแล้วก็ข้านอนอยู่กับมุนหาเป็นพิจารณาสะผสมตัวแท้ขันสิแวะไปดูตาดูหน้าขันบ่มีเวลาแนวผู้ให้เด็กตัวเลี้ยงก็ค่อยเสมอโดนเดินดอกฟ้าเสียงดังฟังแล้วสนุกเรื่องความทุกข์ฟังพิจารณาการสุขเสียงชัดเจนกันบ้านแผ่วหวานหวานก็คงรอดีคุณคนส่งเจ้าค้าจะไม่เมตตาสงสารปานีจดหมายของหนูกันนี้ไม่สวยเต็มที่แต่กันจากหัวใจจงอ่านให้จบนะคะก็เพลงไหนนั้นแล้วแต่จะให้ฟังว่าจะเป็นเพลงอะไรแล้วแต่จะให้ จะไม่ลืมพระคุณย้ำใจบุญย้ำสมองวนมนนี่เหลือของคุณมาฟังพี่เบ้าพ่อได้เศร้าใจบอกอะไรน้องพี่แม่นชาวนายังงูป่าป่าบอกมีความหูเรียนจากครูจะมาเพียงปหาสยังเป็นชาวนาดำปีตาทานพวกสาวๆทางบ้านรู้กันกับบักหลายรู้อายความจริงที่พูดจะให้พิสูจน์ว่ารักแท้แค่ไหน คุณพระสงฆ์เจ้าข้าถ้าว่างเวลาหนูพาฉันไปก็เลยไปไกลไว้นั้นของตัวส่วนเป็นข้าและจะยกให้ไม่เหลือส่วนใดไว้เพียงหนึ่งตัวจะขายซื้อยาสั่งหัวซื้อสบู่ทุกตอนน้องขึ้นไปเลยพ่อแม่ไปถึงไปห่อจะให้พี่ก่อตามใจจะเบยมาฟังของฉันได้ไปเลยรู้แล้วอย่าเชื่ออย่าบอกลูกบอกเมียเสียหรือพักในผมก็สนใจเป็นเมียหน่อยกะยาหักสมป้าป้าไผ่บอกกะบอกสนพี่โกติเสียงงอแงเสียงแห้มน้องก็ยังพอใจแม้เข้าห้องส้วมห้องน้ำไม่เหลือทุกอย่างต้องติดตัวไปเสียงหวานปลุกอกปลุกใจวิทยุภัยไปห้องน้ำของกลางวิทยุผ่านแล้วบวงบอกฟ้าก็พิสมาต้องอาบน้ำสังขารเช็ดตัวเรียบร้อยแล้วพันหนูจึงก็หันวิทยุขึ้นมาฟังเสียงจากบ่ทันเห็นโตโกของสิโกเอานี้ขันบ่มีกันใดอย่าน้อยใจเบิ่งเด้พวกสิเทอย่าฟังเบิ่งเสียงใส่อยากให้แม่คุณเทือนไม่มีนักไปได้ไอแม่นเอนางดอกเด้อาย